วันนี้มาทำเมนูยอดฮิตอีกเมนูนะครับกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ ส่วนผสมก็มีหมูสับนะครับพริกสดพริกแห้งผสมกันนะครับมีกระเทียมนะครับกะเพรานะครับแล้วก็เตรียมไข่เอาไว้สำหรับทอดนะครับ เครื่องปรุงนะครับก็มีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะครับซอสหอยนางรมนะครับน้ำตาลน้ำปลานะครับแล้วก็เตรียมพริกไทยเอาไว้โรยนิดหน่อยครับ มาเริ่มลงมือเลยครับก่อนอื่นผมก็จะทอดไข่ก่อนนะครับ ก็ ตั้งกระทะครับตามสูตร ตรงนี้ก็รอกระทะ ร้อนๆนะครับแล้วก็เคลือบผิวด้วยน้ำมันนะครับ เทคนิคนี้ก็จะทำให้ตัว ไข่เรามันไม่ติดกระทะนะครับก็ให้กระทะมันร้อนๆก่อนนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันเย็นๆนะครับในการทอดไข่ ครับพอได้ที่แล้วผมก็เทน้ำมันออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ผมหรี่ไฟนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้ผมจะ ทอดไข่ขาวก่อนนะครับ อยากให้ไข่ขาวมัน กรอบๆเกรียมๆนะครับ ส่วนไข่ตัวไข่แดงก็จะไม่สุกจนเกินไปนะครับเห็นไหมครับกระทะเราก็จะลื่นๆครับตามสูตรนะครับไม่ติดกระทะแน่นอน ตรงนี้ก็ แล้วแต่ความชอบนะครับ อยากให้ สุกกรอบแค่ไหนนะครับก็ จัดได้เลยนะฮะ ผมจะรอนิดๆนะครับรอให้ กรอบๆเกรียมๆตามสูตรนะครับ จริงๆน่าจะให้ดีนี้ควรจะใส่น้ำมันไปหน่อยแต่ผมก็กลัวนะว่าน้ำมันเยอะเกินไปจะอ้วนนะ ค่อยๆใส่ไข่แดงเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ รอให้ ได้ที่นะครับผมก็จะตักไข่ไปพักไว้นะครับ สังเกตนะครับก็ตัวไข่แดงเราจะ มีความฉ่ำนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับเรามา ผัดKa Praow กันครับ ตรงนี้น้ำมันน้อยนิดนึงครับผมใส่น้ำมันเพิ่มไปหน่อย โอเค ผมเทน้ำมันลงนิดนึงนะครับ พอกระทะร้อนแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เตรียมหมูนะครับกับกระเทียมใส่ลงมาเลยครับ ตรงนี้ผมใช้ไฟเบาก่อนนะฮะ โรยกระเทียมเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็มาผัดตัวหมูกันครับ อันนี้แล้วแต่ครับ เราหรี่ไฟลงนิดนึงได้นะครับ ก็ผัดไปตรงนี้ก็ผมก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ หรี่ไฟลงนิดนึง เอ๊ะ แปลกๆ ทำไม อ๋อ ไฟดับไปนี่ครับ มิน่าเล่า โอเค จุดใหม่ก่อน โอเคครับ ตรงนี้ก็พอหมูเราเริ่มสุกประมาณนึงนะครับ ผมก็จะเริ่มปรุงแล้วนะครับ ก็เอาส่วนผสมนะครับ ผมเทผสมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ก็เทใส่ลงไปเลยครับโอเค ตรงนี้ก็ผมก็จะค่อยๆผัดนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร่งไฟครับ เพราะว่าผมชอบกินแบบแห้งๆนะครับโอเค ก็ผัดๆไปครับ ตอนนี้ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หมูเราก็จะเริ่มแห้งครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มได้กลิ่นนะครับ เครื่องปรุงที่เราเทเข้าไปรวมกันนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆผัดแบบใจเย็นนะครับพอแห้งได้ที่ก็ใส่พริกเข้าไปครับ ตรงนี้ใครชอบเผ็ดก็จัดได้ตามความชอบนะครับ กลิ่นก็จะฉุนนิดนึงครับตอนนี้โอเค แห้งได้ที่แล้วครับ ก็ผมก็จะใส่ตัวใบกะเพรานะครับ ที่เตรียมไว้ ตรงนี้ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ก็ ก็จะเข้ากันแล้วนะครับ เรียบร้อยตรงนี้ก็ปิดไฟได้เลยครับ แต่ผมก็ จะใส่ตัวพริกไทยนะครับ โรยลงไปนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ เรียบร้อยครับกะเพราของเรา ก็ เตรียมข้าวสวยร้อนๆมาครับ ตามสูตรนะครับ แล้วก็ โปะได้เลยครับ ราดบนข้าว กะเพราเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เหลือเอาไข่มาโปะ ไม่ยากครับเมนูนี้ มาลองทำดูครับ สวัสดีครับ